ครับสวัสดีครับ โอ้ใกล้เตรียมแล้วครับ
นี่บาดนี้ก็เมื่อเงาสิโลกนั่นแหละยังว่ามันกวนตีนเลยนะครับ
อืม โอ้ได้ใส่รุ่นนี้เลยสิครับเนี่ย ปาโถ
ของเที่ยนี่
ของเทีย อืม อืม ฟันกับฟันอย่างเดียวครับผู้เคาะกับเคาะอย่างเดียวเคาะดินออกครับ ประมาณเสียประมาณจักตัน ประมาณเอาประมาณจักตัน ตันห้าโอ้เอาสองโล สองโล
ของได้อย่างรถ
โอ้ยเบิ่งแหน่ดูมใหญ่ก็ดอกคุณ ดูมก็ใหญ่ยางก็ใหญ่ เป็นเมียบ่พญสมพร
อืม
เมียบ่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก
อ่า
เราทำเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ
อ่า ใครก็มีแนวเฮ็ดเนาะ
ทำ มาทำให้เรา
ใครก็มีแนวเฮ็ด
ดีกว่าไม่มีอะไรจะทำ
อ่า
ดีแล้วเขามากู้น้ำ เขามากู้น้ำแล้วเว้ยบอกว่าว่าหมดมือเดียวนี่แล้ว
<laughs> เออ อ่าลาดเลยติ
เออ
อืม
จังจังกู้แล้วหมดกูปางเฮ็ดเซเว่อยู่บ้านจักสิไปเฮ็ดไรได้บัด
เออ
หาเงินไรได้อยู่
เอาติ
ก็ทำไปอย่างนี้แหละชีวิตครอบครัว
เออโอ้ยังอีกหลายปลา
ชีวิตครอบครัว
สามปลาสี่ปลาพุ่นน่ะ
ระบบชีวิตครอบครัวทำอย่างนี้แหละ
อืม
รถน้อยก็แค่เฮาแล้วอยู่ดีๆนะ
อืม อืม
นี่ถือว่าเป็นระบบเกษตรตัวจริงแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวปึ๊บรถไถไงรถไถเมียนเลย
อืม ขึ้นเลยเนาะ
อืม ขึ้นย่ำขึ้นเลย
โอ้ โอ้สิไถย่ำขึ้นเลยวะ
อืม
โอ้โธ่
เดี๋ยวเป็นปลาไปด้วย
เออ เดี๋ยวเป็นปลาปลาไปเลยติ
อืม
<laughs> คือคักแท้ เสียเหลี่ยมเว้ย สิโหดแท้เห็นหอนย่ำขึ้นพุ่นติเดี๋ยวนี้
ฉีดยาเฮินเดี๋ยวฉีดมาขึ้น
สิอยู่ไส
ของยายพันธุ์ดิปลามันสามปลาเงินหมด ของเจ้ายกข้างเจ้าของเจ้าว่าแม่นเตียนว่าท่านกู้ชุดนึง
นี่ อืม มันกู้ดอก
นั่นละแปลงข้างเจ้าเลี้ยยืนซุ่มทางนี้แล้วหมดแล้ว
อืม
เลี้ยแปลงนั่นละ
อืม
เงินเอาไว้กินหมดแล้ว
<laughs> โอ้ย มันเลยซามันมันมันเลยบ่ค่อยอยากไปฉีดปานใดเนาะ
กินกินข้าวหมดแล้ว
เออ โอ้ย ตาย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 
พอเราไปเสียดน้ำปุ๊บ
เออ
คำสั่งออกมากูมันพนะเอาตายบัด
ตายสิ
จักสิวกไปแก่ได้บัด จำใจต้องได้ไปสีดย่ำขึ้น
เออ เกือบตายเนาะ
อืมอยากนอนปันไดโอเรา
เออโอ้ นี่แหละครับหาวิธีหาเงินหน่อยติ หาเงิน หาเงินเมียหาบ่ได้เมีย
ฮะ
เมียหาเงินนำไว้เนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้เมียก็ไปกู้มันเมาคือกันนี่
เดี๋ยวน้ำหมูไฟทับ เออ
เขาได้ตันละสามร้อยห้าสิบเด้ทุกมื้อ
อ่า ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าจะว่ากันไหมครับ